เอ๊ะสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามประมวลกฎหมายแพ่งนั้นมีความหมายว่าอะไร แล้วมีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้าง แนวคำพิพากษาฎีกาค่ะ วางหลักในเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้าง อาจจะสามารถหยิบมาแต่งเป็นข้อสอบเนก็ได้ หรือข้อสอบในสนามผู้ช่วยผู้พิพากษา หรืออัยการผู้ช่วยสำหรับคลิปนี้ค่ะ มาฟังง่ายๆ สบายๆนะคะ รวบรวมไว้ให้ครบทุกประเด็นแล้ว ไปชมกันเลยค่ะคุณ
เอาละครับเราไปในส่วนของประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับว่าสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานั้นคืออะไรพูดง่ายๆคือมันมีสองรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือเป็นสัญญาเช่าที่คู่สัญญาไม่ได้ตกลงกำหนดระยะเวลาไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับเช่นทำสัญญาเช่ากี่ปีก็ไม่บอกนะครับในสัญญาก็ไม่ได้เขียนแบบนี้ก็เรียกว่าสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาอีกประเภทหนึ่งก็คือสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามมาตราห้าร้อยเจ็ดสิบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยเจ็ดสิบเอาแบบหลักง่ายๆเลยถ้าคู่สัญญาทำสัญญาเช่าสมมุติว่ามีกำหนดระยะเวลานะครับเช่นสามปีสี่ปีห้าปีอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าพอครบระยะเวลานั้นปุ๊บผู้ให้เช่าก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรนะผู้เช่าก็ยังคงครองทรัพย์สินนั้นอยู่นี่ครับมาตราห้าร้อยเจ็ดสิบเขาให้ถือว่าเกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาศึกษากันครับว่าไอ้คำว่าทักท้วงเนี่ยไม่ทักท้วงเนี่ยตามแนวคำพิพากษาฎีกานั้นมีกี่แนวอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่ามีกี่แนวบ้าง
สำหรับเคสที่หนึ่งนะคะเป็นเลขคำพิพากษาฎีกานี้เลยสำหรับเคสนี้นะคะเป็นกรณีที่ผู้ให้เช่าค่ะเขาไม่รับค่าเช่าการไม่รับค่าเช่านี่ก็ถือว่าเป็นการทักท้วงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันจึงไม่เกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาขึ้นนั่นเองเช่นเดียวกันค่ะกับเคสที่สองนะคะซึ่งเป็นคำพิพากษาฎีกานี้เลยค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะเป็นกรณีที่เมื่อครบกำหนดระยะเวลาสัญญาเช่าแล้วเนี่ยผู้ให้เช่าเขาบอกเลิกสัญญาเมื่อบอกเลิกสัญญาก็ถือได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาทักท้วงเมื่อทักท้วงเช่นนี้ย่อมไม่ก่อให้เกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับมาในส่วนของเคสที่สามกับเคสที่สี่ขอพูดรวมกันไปเลยแล้วกันนะครับเคสที่สามกับเคสที่สี่เนี่ยมันเป็นในกรณีที่พอเขาทำสัญญาเช่ากันสิ้นสุดระยะเวลาแล้วปุ๊บนะครับปรากฏว่าผู้ให้เช่าก็บอกว่าอ่ะไม่ให้เช่าต่อแล้วนะครับแต่ปรากฏต่อมามันมีพฤติการที่ว่าผู้เช่านั้นเขายังคงให้ค่าเช่าอยู่และผู้ให้เช่าก็ยังคงรับค่าเช่านั้นอยู่มันก็เลยเกิดประเด็นว่าเฮ้ยสรุปคุณทักท้วงหรือคุณไม่ได้ทักท้วงในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้ให้เช่าเขาปฏิเสธก่อนถูกไหมเมื่อปฏิเสธก่อนแปลว่าเขาทักท้วงนะครับเมื่อทักท้วงปุ๊บแม้ต่อมาจะมีการให้ค่าเช่าก็ตามนะครับศาลฎีกามองว่าเป็นเพียงการรับค่าเช่าไว้ในฐานะส่วนหนึ่งของค่าเสียหายเท่านั้นนะครับหรือเป็นการผ่อนผันบรรเทาความเสียหายแก่ผู้ให้เช่าเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกรณีทักท้วงผลคืออะไรครับผลก็คือไม่ก่อให้เกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามมาตราห้าร้อยเจ็ดสิบนั่นเอง
สำหรับเคสสุดท้ายนะคะ ในเคสนี้เนี่ยก็จะต่างกับเคสก่อนที่พบได้พูดมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ในเคสนี้เป็นกรณีที่หากสัญญาเช่าค่ะ มันครบกำหนดระยะเวลาเช่าแล้ว ต่อมามันปรากฏข้อเท็จจริงว่าฝั่งตัวผู้ให้เช่าค่ะ เขายังคงรับค่าเช่าอยู่ เช่นนี้มันจะก่อให้เกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาขึ้นตามที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ นั่นเอง และถ้าสมมติมันปรากฏข้อเท็จจริงต่อมาว่าผู้ให้เช่าใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญา เอาละก่อนหน้านี้พูดมาว่าการบอกเลิกสัญญานั้นถือว่าเป็นการทักท้วง แต่ในกรณีนี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้มีผลไม่ก่อให้เกิดสัญญาเช่าแล้ว เพราะเมื่อรับเงินแล้วปุ๊บเนี่ยสัญญาเช่าแบบไม่มีกำหนดระยะเวลามันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่าการบอกเลิกสัญญามันเกิดขึ้นก่อน หรือการรับค่าเช่าเกิดขึ้นก่อนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าการบอกเลิกสัญญาเกิดขึ้นก่อน ก็ถือว่าได้มีการทักท้วงแล้ว มันจึงไม่ก่อให้เกิดสัญญาเช่าขึ้นใหม่แบบไม่มีกำหนดระยะเวลา เพราะฉะนั้นค่าเช่าที่รับมาเราจะถือว่าเป็นเพียงแค่ค่าเสียหาย หรือเป็นการผ่อนผันและบรรเทาความเสียหายเท่านั้น ซึ่งนี่เป็นตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกานั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าการรับเงินค่าเช่ามันเกิดขึ้นก่อน อย่างนี้มันจะก่อให้เกิดสัญญาเช่าขึ้นใหม่ แบบที่เรียกว่าเป็นสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ นั่นเองค่ะ
อ่าเราก็ได้เห็นแล้วนะครับกรณีที่ทักท้วงหรือไม่ทักท้วงเนี่ยมันก็จะเกิดหรือไม่เกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามมาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นั่นเองนะประเด็นต่อมาเสริมประเด็นนิดนึงครับเชื่อมกับมาตรา ห้าสามแปด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักฐานในการทำสัญญาเช่าเอาแบบหลักง่ายๆสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ถ้าเช่าเกินกว่าสามปีหรือเช่าตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะครับเขาบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือพอไหมไม่พอนะครับต้องจดทะเบียนด้วยมิฉะนั้นฟ้องร้องบังคับคดีกันได้เพียงสามปีเท่านั้นประเด็นก็เลยเกิดแบบนี้ครับถ้าทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์สมมติทำห้าปีแต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนแม้คุณจะตกลงห้าปีก็จริงแต่สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้แค่เพียงสามปีตามมาตราห้าสามแปดเพราะฉะนั้นถ้าครบสามปีแล้วปรากฏว่าหลังจากสามปีนะครับผู้ให้เช่าก็ยังให้ผู้เช่าเช่าต่อนะครับรับค่าเช่าตามปกติผู้เช่าก็ยังครอบครองทรัพย์นั้นอยู่ ผลคืออะไรครับก็กลับไปใช้มาตราห้าร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิมพูดง่ายๆคือเป็นกรณีที่ไม่ทักท้วงเพราะฉะนั้นหลังสามปีปุ๊บก็จะเกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานั่นเองทีนี้ครับเราจะดูไปทำไมครับว่ามันเกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาแล้วหรือไม่นะเพราะว่าถ้าเกิดสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาการบอกเลิกจะต้องกระทำตามมาตราห้าหกหกของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เอาแบบหลักง่ายๆเลยนะพูดง่ายๆคือมาตราห้าหกหกเขาบอกว่าคุณจะบอกเลิกสัญญาเช่าทันทีเลยให้เขาออกทันทีเลยเนี่ยไม่ได้จะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อย กำหนดค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อย อันนี้แปลตัวบทให้แบบเป็นภาษาพูดง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมติเราทำสัญญาเช่าไม่มีกำหนดระยะเวลาขึ้นแล้ว ปรากฏว่ามีการกำหนดจ่ายค่าเช่าทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับสมมติจ่ายค่าเช่าทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ สมมติผมบอกเลิกสัญญาเช่าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ สมมติผมบอกเลิกสัญญาเช่า ยี่สิบห้า มิถุนายน จะให้เขาออกทันทีตั้งแต่ ยี่สิบห้า เลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะกฎหมายบอกแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าจะต้องบอกอย่างน้อยกำหนดการจ่ายค่าเช่าระยะใดระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อบอกเลิกสัญญาเช่าวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน การจ่ายค่าเช่างวดที่ใกล้ที่สุดต่อมาคือ สามสิบ มิถุนายน อันนี้ยังไม่มีผลนะ เพราะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าระยะหนึ่ง มันก็จะไปมีผลเมื่อกำหนดการจ่ายค่าเช่าในงวดถัดไป ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนั่นเอง พูดง่ายๆคือให้เราดูครับว่าบอกเลิกสัญญาวันไหน ให้เราหาวันการจ่ายค่าเช่าที่ใกล้ที่สุดครับ อันนั้นยังไม่มีผลนะ เพราะต้องบอกก่อนล่วงหน้างวดหนึ่งไง เออ และมันก็จะไปมีผลในงวดถัดไปนะครับ อันนี้เป็นหลักตามมาตรา ห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ครบทุกประเด็น
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในเรื่องของสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาตามมาตรา ห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ ยังไงก็ตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับรายการ Ohm's Law คอกฎหมาย The New Gen ของเราด้วย และนอกจากนี้นะคะ ขออนุญาตฝากแผนภาพไว้นิดนึง ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ได้ติดตามทางเพจของสถาบันติวกฎหมาย Ohm's Law ท่านก็จะเห็นกลุ่มของแผนภาพนะคะ โดยเฉพาะแผนภาพที่ลงทุกวันอังคารอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเลคเชอร์กฎหมายนะคะ ที่ให้ท่านสามารถเมมแล้วก็เอาไว้ทบทวนใกล้ๆสอบได้ แล้วก็เป็นภาพที่น่ารักน่ารักเหมาะกับการเก็บไว้จดจำค่ะ และอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นเลคเชอร์ที่ลงในทุกๆวันศุกร์ค่ะ จะเน้นในการสกัดหลักสำคัญจากคำพิพากษาฎีกาไว้ในหนึ่งภาพและหลังจากนั้นท่านก็ค่อยลงไปอ่านรายละเอียดในแคปชั่นที่เราใส่ไว้ให้ และที่เด็ดสุดมาใหม่ล่าสุดนั่นก็คือแผนภาพที่ลงทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะทำในลักษณะของ คิว แอนด์ เอ ให้ท่านได้ฝึกทบทวนประเด็น แล้วก็ลองตอบคำถามดูว่าตอบกันได้ไหม เฉลยยังไงก็ดูในรายละเอียดที่อยู่ในแคปชั่นนั่นเอง สำหรับวันนี้เอ่ยและพบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นในรายการ Ohm's Law คอกฎหมาย The New Gen สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ